สวัสดีครับวันนี้ SJgadget จะมารีวิวสินค้าเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินในรถ ไนน์ in วัน นะครับ อันที่หนึ่งจะประกอบไปด้วยสายพ่วงแบตเตอรี่ อันที่สองตัวนี้จะเป็นเสื้อสะท้อนแสงนะครับ อันที่สามนี้จะเป็นชุดไขควง สามสิบเอ็ด หัวนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับด้าม อันที่สี่ตัวนี้จะเป็นนี่เลยครับ สเปรย์ดับเพลิงนะฮะ มาพร้อมกับแพ็กเกจเอาไว้ติดตั้งในรถนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปหยิบออกมาจากในถุงนะครับ อันที่ห้าตัวนี้จะเป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ อันที่หกอันนี้ที่เราให้ไปด้วยก็คือนี่ครับ เป็นค้อนทุบกระจกนะครับ มาพร้อมกับตัวคัตเตอร์ขัดตัด belt นะครับ อันที่เจ็ดตัวนี้จะเป็นถุงมือนะครับ เอาไว้ใส่กันเปื้อนนะครับ อันที่แปดตัวนี้ก็จะเป็นสายลากจูงรถนะครับ อันนี้มาพร้อมกับหัวเหล็กอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวสายจะเป็นไนลอนนะครับ มีความเหนียวมากนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะขาดง่ายนะครับ ส่วนอันที่เก้าสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นป้ายสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้สามารถเป็นแผ่นสะท้อนแสงลักษณะอย่างนี้นะฮะ คือมันสามารถประกอบเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล่องใส่นะครับ เดี๋ยวจะไปดู อุปกรณ์ที่นิยมใช้กันมากนะครับ ตัวนี้เลยครับ นิยมใช้มากในอุปกรณ์ฉุกเฉินในรถนะครับ นั่นก็คือสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เวลากรณีที่ท่านรถของท่านแบตหมดนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้สายพ่วงตัวนี้ไปพ่วงกับรถคันอื่นนะครับ ตัวนี้ลูกค้าชอบมากๆนะครับ ในชุดอุปกรณ์สามารถติดรถไว้ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเสื้อสะท้อนแสงตัวนี้นะครับ เอาไว้ท่านสำหรับที่กรณีเกิด รถไปเสียในตอนกลางคืนนะครับ กลัวที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ อยู่ในที่มืดท่านก็สามารถนำเสื้อสะท้อนแสงตัวนี้ไปใส่นะครับ สามารถมองเห็นในระยะไกลนะครับ สร้างความปลอดภัยให้กับตัวท่านเองนะครับ อีกอันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นป้ายสัญลักษณ์นะครับ กรณีที่รถของท่านจอดเสียอยู่หลายทางนะครับ ป้ายสัญลักษณ์ตัวนี้ก็สามารถมองเห็นได้ในระยะไกลเหมือนกันครับ ส่วนอันสุดท้ายอันนี้นะครับ จะเป็นสายลากจูงรถนะครับ ตัวนี้กรณีที่รถของท่านไม่สามารถจะสตาร์ทติดได้นะครับ แล้วก็ ต้องนำเข้าไปอู่ซ่อมนะครับ เจ้าสายลากจูงรถตัวนี้นะครับ เหมาะมากครับสำหรับที่จะเอาไว้ คล้องกับรถของท่านนะครับ เพื่อที่จะไปคล้องกับรถที่จะนำท่านไปที่อู่นะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อแอดไลน์นะครับ พิมพ์ SJgadget หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า SJgadget สวัสดีครับ